ชักอยากรู้ละไอ้เรื่องไอ้เรื่อง ยอดส่งออกยอดส่งออกหน้ากากอนามัย
หน้ากากอนามัย เดือนมกราอะไรเนี่ย
มกรากุมภาเนี่ยตกลง
มันมีเท่าไหร่กันแน่
ตกลงส่งออกกันไปเท่าไหร่อะไรอย่างไร
เราไม่ต้องไปหาแล้วมีคนช่วยหาให้เรา
ปรากฏว่าอาจารย์สมชัยศรีสุริยากรอดีตกกต
โอ้ทำการบ้านให้เราเรียบร้อย
โอ้โห สุดยอดเลย
อืม
สุดยอดจริงๆอาจารย์สมชัยบอกว่าเข้าใจ ข้อจำกัดของคุณชัยยุทธคำคุณโฆษกกรมศุลกากรในการที่จะให้ข่าวอะไรต่อมีอะไร
ค่ะ
แต่ในความเป็นสมชัยศรีสุทธิยากรไม่มีข้อจำกัดพูดได้ทุกเรื่อง
เปิดได้ทุกข้อมูลที่ไปค้นไปสืบไปเจอมา
อาจารย์สมชัยบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าส่งออกหน้ากากอนามัย ไปแล้วเท่าไหร่
เดือน อืม
และเป็นหน้ากากเกรดไหน
อืม
ไม่ยากเลย
ค่ะ
อาจารย์สมชัยบอกว่า พิกัด พิกัดสินค้า
อืม
ส่งออกเนี่ย มันเป็นเลขสิบเอ็ดหลัก
ใช่ค่ะ
เลขแต่ละหลักมันมีความหมายในตัวมันเอง
อืม
ในกรณีอยากรู้ว่า หน้ากากอนามัย อยู่ในพิกัดไหนเพื่อที่จะไปสืบค้นตัวเลขนำเข้าส่งออกได้
ค่ะ
ตรงๆนะ
อืม
อาจารย์สมชัยก็บอกว่าถ้าอยากรู้ว่า ถ้าอยากรู้ว่า มีการส่งออกหน้ากากอนามัยเกรดเกรดทางการแพทย์
อืม
เกรดทางการแพทย์นะ
เกรดทางการแพทย์กับเกรดกันฝุ่น
หรือไม่ส่งออกเท่าไหร่
อืม
อาจารย์สมชัย ชี้ชวนให้ไปดูพิกัดสินค้าหมายเลข หกสามศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์ สี่ศูนย์
อืม
หกสามศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์ และก็สี่ศูนย์ นี่เป็นพิกัดสินค้าประเภทหน้ากากอนามัยที่ใช้ทางการแพทย์
อืม
เฉพาะมกราคมเดือนเดียวนะปีนี้ปีนี้
อืม ปีนี้ค่ะหกสามค่ะ
อาจารย์สมชัยบอกว่ามีการส่งออกเท่าไหร่นะ
ห้าจุดเก้า ตันค่ะ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม กิโลกรัมหรือคิดเป็น ห้าจุดเก้า ตัน
ห้าจุดเก้า ตันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะทางการแพทย์หน้ากากอนามัยทางการแพทย์อืม
ห้าจุดเก้า ตันนะ
ใช่ค่ะ
และถ้าอยากรู้ว่าหน้ากากอนามัยเกรดอื่นๆที่ไม่ใช่เกรดทางการแพทย์เนี่ยส่งออกเท่าไหร่อาจารย์สมชัยบอกว่าให้ไปดูพิกัด หกสามศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์ และเก้าศูนย์
เก้าสิบแล้วก็ต่อท้ายด้วยศูนย์ศูนย์หนึ่ง
และก็ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อันเมื่อกี้เป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์
เจ้าถูกถูกถูก
อืม ใช่ค่ะ
มันจะฐานข้อมูลของกรมศุลกากรจะเด้งขึ้นไปเลยมกราคมปีนี้เดือนเดียวส่งออก
ค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบหกตันค่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันเก้าสิบแปด ตันไม่ใช่เหรอครับ
กิโลกรัมค่ะ
ไอ้ไอ้กิโล
ถูกแต่ถ้าเป็นตันก็หนึ่งร้อยแปดสิบหกตันค่ะ
ก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบหกตันโอเคโอเค
ใช่ถ้าเป็นตันหนึ่งร้อยแปดสิบหกตันค่ะ
โอเคโอเค
อืม
รวมเบ็ดเสร็จเท่าไหร่ฮะ
รวมเบ็ดเสร็จก็หนึ่งร้อยเก้าสิบสองตันค่ะ
เอาละครับรับทราบกันตามนี้นะก็รับทราบกันแค่นี้นะ
อืม ค่ะ
โอเค โอเคย้ำนะครับว่า การออกประกาศควบคุมการส่งออกหน้ากากอนามัยมีขึ้นสองฉบับฉบับแรกเนี่ยประกาศเมื่อวันประกาศและมีผลเมื่อวันที่ห้า
ค่ะ
กุมภา
ช็อตแรก
ฉบับที่สองประกาศและมีผลเมื่อวันที่
ยี่สิบ กุมภาเดือนเดียวกัน
เป็นสองจังหวัด แต่ย่อเรื่องและสาระเดียวกันนี่แหละ
ใช่ค่ะ
ก็คือก็คือควบคุมการส่งออกถ้าจะส่งออกก็ต้องมาขอและคนที่จะพิจารณาและคนที่พิจารณาให้ไม่ให้ก็อยู่ที่คณะอนุกรรมการที่มีกรมค้าภายในเป็นเป็นเป็นเจ้าภาพหลักอยู่ในกรรมการอยู่ในอนุกรรมการที่พิจารณาเรื่องนี้
กรมการค้าภายใน กรมการค้าภายใน ใช่ อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
ก็ปรากฏว่าคุณอัจฉริยะ
อืม
สุดยอดเลยคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์สายตรวจประชาชนจริงๆก็ไปค้นจนกระทั่งเจอเอกสารชุดหนึ่งแต่บอกก่อนนะเอกสารชุดนี้
อืม ค่ะ อืม
หยิบฉวยมาจากคุณอัจฉริยะ
ใช่ คุณอาชริยะออกไปยื่นกับตำรวจ
ซึ่งซึ่งก็ต้องรอซึ่งซึ่งซึ่งก็ต้องรอยืนยันแต่เป็นเอกสารที่ไปยื่นกับตำรวจนะ
ใช่ค่ะ รองผบตรเมื่อวานนี้แหละ ไปส่งข้อมูลให้ทั้งหมดรวมทั้งชิ้นนี้ด้วย
เป็นเอกสารทางราชการน่าจะเป็นเอกสารภายในกระทรวงพาณิชย์เอง
ค่ะ
ของหน่วยไหนก็ไม่ทราบผมว่ากันแบบกลมๆก็แล้วกัน
อืม ค่ะ
ก็ก็ในเอกสารฉบับนี้ระบุว่าหลังจากมีการประกาศควบคุมการส่งออกเมื่อวันมีผลเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์ฉบับแรกนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยมีการพิจารณามีการพิจารณา
อนุญาต
มีการเปิดให้ยื่นคำขออนุญาตส่งออก
อืม ที่เป็นกรณีพิเศษนั่นแหละ หลังจากมีคำสั่งควบคุม อืม
ก็ปรากฏว่าก็มีการพิจารณาอนุญาตส่งออกไปจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลเขาสรุปผลการพิจารณาอนุญาตเนี่ยมันมันจะเป็นดังนี้
อืม
ในตารางบนจอนะ
ค่ะ
บรรทัดแรก
อืม
ผู้ขออนุญาตมีกี่ราย
อืม ผู้ขออนุญาต
สองร้อยสี่สิบสองราย
ค่ะ
จำนวนคำขอ
จำนวนคำขอสาม เดี๋ยวนะ
สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดราย
สาม ใช่ค่ะ
ไอ้เจ็ดสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคำขอปริมาณก็คือห้าสิบสามล้านชิ้นเศษ
อืม ค่ะ
บรรทัดที่ต่อไปนะทางอนุกรรมการที่พิจารณาเรื่องนี้ที่มีกรมการค้าภายในเป็นเป็นเป็นแกนกลางนะยกเลิกคำขอก็คือยกเลิกคำขอสามสิบสองราย
ยกเลิก อืม
สี่สิบสามคำขอสิบหกล้านชิ้นเศษ
อืม อันนี้ที่ไม่ให้อืม
คงเหลือคงเหลือที่รับไว้พิจารณา
สองร้อยยี่
สองร้อยสิบราย
ใช่ค่ะ
สามร้อยสามสิบสี่คำขอสามสิบเจ็ดจุดห้าหกล้านชิ้น
จำนวน ค่ะ
ปรากฏว่าในจำนวนนี้ได้อนุญาตให้ส่งออกไปแล้วเจ็ดรายสามสิบสี่คำขอเป็นจำนวน
สิบสองจุดเจ็ดสี่ ล้านชิ้น
ก็เกือบเกือบสิบสามล้านชิ้น
ใช่ ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการพิจารณาอีก ยี่สิบสี่จุดแปดสอง ล้านชิ้นอืม
ถูกต้องถูกต้องทีนี้ในตารางที่สองนะในเอกสารของคุณอัจฉริยะที่ยื่นกับทางตำรวจมีการแจกแจงด้วยนะ
เออ สิบสองจุดเจ็ดสี่
ว่าสิบสองจุดเจ็ดสี่ ล้านชิ้นที่ส่งออกไปเนี่ยเป็น
ของบริษัทไหน
เป็นการส่งออกโดยการอนุญาตของคณะกรรมการพิจารณาเรื่องนี้รวมทั้งสิ้นสามครั้งด้วยกัน
ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครั้งที่สอง ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ครั้งที่สาม ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
อืม
ทั้งสามครั้งรวมกัน สิบสองจุดเจ็ดสี่ ล้านชิ้นผู้ที่ได้รับอนุญาตให้ส่งออกมีเจ็ดรายใช่ไหมครับประกอบด้วยบริษัทประกอบด้วยชื่อบริษัท
ใช่ค่ะ บริษัท Emerald Non-Woven International จำกัดนะคะ บริษัทสยามไคเคนบริษัทไทย Hospital Product บริษัท โฟมเทค International บริษัท Clean State ประเทศไทย สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช และบริษัทโอริมาประเทศไทยค่ะ
ไอริมาไอริมาไอริมาประเทศไทยสวทชที่มียอดส่งออกด้วยก็นิดเดียวแค่ยี่สิบเอ็ดชิ้นเท่านั้นเอง
ไอริมาประเทศไทย ใช่ค่ะ
ส่งออกไปเพื่อทดสอบประสิทธิภาพและก็วิจัยส่งไปทดสอบประสิทธิภาพ
อ่านนี้รับได้เข้าใจได้
ในต่างประเทศไม่มี
มันไม่ได้มีนัยยะอะไรอืม
ไม่ไม่มีปัญหา รวมทั้งสิ้นถ้าหากสวทชออกซึ่งส่งออกแค่ยี่สิบเอ็ดชิ้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
หากสวทชออกมีอยู่หกบริษัทที่ได้รับอนุญาตให้ส่งออก
ค่ะ
รวมทั้งสิ้นกลมๆคือ เกือบเกือบสิบสามล้านชิ้นก็แล้วกันที่จริงนะในมันมีเอกสารแผ่นที่สามแจกแจงชัดเจนแล้วส่งไปประเทศไหนเกรดไหน
ส่งไปไหนบ้าง เอาดูไหมดูไหม
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเวลาไม่พอละเวลาไม่พอประมาณนี้ก็แล้วกัน
อืม ค่ะ
สรุปนะก็รับทราบกันตามนี้
อืม อืม
สรุปนะรับทราบกันตามนี้
ว่ายังมีการส่งออกอยู่เดือนกุมภา
มกราส่งออกหน้ากากเป็นจำนวนเท่าไหร่อ้างอิงข้อมูลของอาจารย์สมชัยซึ่งอ้างอิงฐานข้อมูลจากกรมศุลกากร
ค่ะ
กุมภาพันธ์มีการอนุญาตส่งออกไปแล้วเป็นจำนวนเท่าไหร่อนุญาตส่งออกกี่ครั้ง
มีการขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษยังไง
ก็ปรากฏว่า ข้อมูลตรงนี้เราก็อ้างอิงข้อมูลของคุณอัจฉริยะคุณอัจฉริยะก็อ้างอิงข้อมูลจากเอกสารที่หลุดจากกระทรวงพาณิชย์และเป็นเอกสารที่ส่งกับทางตำรวจด้วย
ค่ะ นั่นแหละค่ะ
เอาละครับ
รอดูกันต่อ
เอากันอย่างนี้ในช่วงหน้าเราจะว่ากันด้วยเรื่องรู้แล้วหน้ากากหายไปไหน
อ่า ช่วงหน้ามาดูซิว่ามันหายไปไหนอย่างไร ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ